เรามาดูครับผมน้องโอมกับน้องจอนใครจะตีติดบ่อยกว่ากัน เข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมา ครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปไม้เมื่อกี้กำลังตีกันมันๆแต่แก่นมันออกไปครับก็เริ่มไม้ใหม่ไม่มีใครได้แต้มโดยยึดสกอร์สามต่อศูนย์โดยอินทรีแดงได้สามแต้มนำขึ้นไปก่อนนะครับผมนะ ดุแน่นอนคู่นี้นี่ผมบอกอีกทีมหนึ่งก็ดุอีกทีมหนึ่งก็เหนียว เดาไม่ถูกจริงๆว่าใครจะได้แชมป์ในรายการนี้ไปโอ้โหลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีอีกแล้วครับผมทั้งนั้นอินทรีแดงน้องสแน็คนี่ก็ ไม่ได้กลัวลูกตีของทางด้านทีมของช่างนิรันดร์เลยนะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ครับน้องจอนตีโดนรับหนึ่งตีแต่ต้องติดด้วยนะ ถ้าไม่ติดไม่ได้แต้มครับผมน้องจอนเข้าวงมา ในระยะประมาณแปดเมตรกว่าๆครับผมใบนี้ ลูกนี้น้องจอนจุกขึ้นมาแล้วตีโอ้โห เลยเยอะเลยครับลายก็ไม่ตรงด้วยฮะใบแรก เอายังไงครับผมใบที่สอง โอ้โหช่างนิรันดร์นี่ตั้งแต่เปิดเปิดเกมมานี่ลูกขึ้นยังไม่มีเลยนะทุกคน น้องจอน จุกขึ้นมาแล้วใส่คาที่นี่ครับผมตีอย่างนี้ก็กลายเป็นลูกขึ้นนะดิครับโอ้โห ซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้าลูกสกรูม้วนขาแทนที่เลยครับผมใบนี้ โอ้โห เอาครับน้องโอมอย่าไปยอมครับผมมือตีของนั้นอินทรีแดงครับเข้าวงมาลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งแต่ต้องติดเหมือนกันถึงจะได้หนึ่งแต้ม เอาครับเรามาดูครับผมน้องโอมกับน้องจอนใครจะตีติดบ่อยกว่ากัน เข้าวงมา ลูกนี้จุกขึ้นมา ลูกนี้เขาเรียกว่าจิกกระบาลแล้วติดเลยครับผมนะน้องโอมบล็อก ตีติดเป็นคนเดียวเหรอ จอนก็จอนเด้อครับนะลูกนี้ต้องให้ทางด้านน้องโอ๊ตไปขึ้นเลยครับทีมของช่างนิรันดร์นี่ใบแรกของช่างนิรันดร์นะสามไม้นี่ไม่มีลูกขึ้นเลยนะ ไม้ที่สามครับผมจะมีลูกขึ้นของช่างนิรันดร์ครับผมใบนี้ โอ้โหแล้วมาขึ้นคุมโซนได้ดีด้วยครับน้องโอ๊ต แล้วขึ้นฉลาดด้วยนะขึ้นเนี่ยไปอยู่ตรงกับลูกของฝ่ายตรงข้ามทำให้ลูกนี้เนี่ยตีเนี่ย มีอาจจะมีโอกาสช็อตลูกตัวเองได้น้องโอมนี่ต้องใช้เทคนิคของตัวเองในการตีหน่อยแล้วครับลูกนี้ตีได้รับหนึ่งตีติดรับสองครับทางด้านทีมของอินทรีแดงเข้าวงมา น้องโอมตั้งท่าได้จับเรดาร์ดีๆลูกนี้ จุกกึดมาละไฟโอ้โหเป็นไงครับตีเหลี่ยมไปแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ ดูเข้าไปนี่ครับยกขึ้นมาแล้วปักต่ำนะลูกนี้แต่โชคที่ดีเนี่ยจังหวะลูกกระดอนโดนนะครับผมทุกคนเอาครับใบนี้ตีเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปช่างนิรันดร์ต้องขึ้นมาคุมโซนไปที่สองใหม่โดยน้องโอ๊ตฮะ เอาครับลูกนี้เข้าวงมา น้องโอ๊ต จบขึ้นมาแล้วลูกนี้หลุดโซนตกน้ำเลยโอ้โห สนามตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างแข็งนะฮะ หลุดโซนตกน้ำไปหลายคนแล้ว โอ้โหหลุดตกน้ำไปฮะ งานจะงอกครับผมทีมของช่างนิรันดร์ลูกนี้น้องโอ๊ตต้อง จบขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบแล้วลูกนี้เปลี่ยนครับผมเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ โอ้โห ดูฮะเติบใบนี้ขึ้นมาดีครับผม เอาครับเรามาดูครับผมน้องโอมมือสังหารของท่านทีมของอินซีแดงไม่สนใจครับจะเปลี่ยนอยู่ตรงไหนลูกนี้ก็จะใส่ให้ได้ครับผมนะเข้าวงมาครับน้องโอมตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง จะสลับสีชวีวันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับอินซีแดงครับผมสนับสนุนโดยพี่แจ็คอินซีแดงครับ จากอุตรดิตถ์จุกขึ้นมาวู ต่ำไปนิดหนึ่งครับผมน้องโอมใบนี้ ดูภาพช้าลายนี่คือลายนี่ตรงหรือเปล่าเดี๋ยวดูฮะ จุ๊บโอ้โหลายนี่ใช้ได้เลยฮะแต่น้ำหนักมันต่ำไปนิดนึง โอ้โหต้องถึงมือน้องสแน็คมือขึ้นครับลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองเหลือสองใบในมือ ลูกนี้เข้าวงมาน้องสแน็ค จุกขึ้นมาแล้วใส่ขาที่สลับสีชวีวันไปอย่างนี้จากสีดำกลายเป็นสีขาวเลยครับผมโอ้โหดูฮะบ๊อบ กาโลนะ ลูกแทบแตก โอ้โหตีโคตรคมทุกคนนี่มือขึ้นยังตีขนาดนี้นะครับเนี่ยจอนครับเสียสองแต้มในสนามและเหลือลูกในมืออีกหนึ่งใบ ลูกนี้จะต้องขึ้นคุมโซนให้ดีเท่านั้นนะฮะ ถึงจะได้แต้มน้องจอน จบขึ้นครับ โอ้โหแล้วหลุดเลยเสียสองแต้มครับลูกในมือของอินทรีแดงเลยอีกหนึ่งใบ โอ้โหงานจะงอกทุกคน นะฮะกล่าวสวัสดีพี่ทั้งแปดร้อยกว่าคนด้วยฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ฮะใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับผมนะน้องสแน็คครับ drop ขึ้นมาเก็บแต้มที่สามให้กับทีมและลูกนี้ไม่มีปัญหาเก็บแต้มที่สามสกอร์เลื่อนเป็นหกต่อศูนย์โอ้โห